สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะคือตอนนี้น้องหุ่มก็อยู่ที่บ้านบ่าวเหนือเนาะพี่น้องเนาะก็จะมาแต่งกินพี่น้องนี่น้องหุ่มก็จะมาแกงหน่อเนาะพี่น้องเนาะ หน่อออกมาใหม่ๆพี่น้องก็จะมาแกง อ่าพาบ่าวเอกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังพาเพิ่นกินเนาะพี่น้องก็สิเอาหน่อในไรพี่น้องเนาะไปตอนเพิ่นพี่น้อง ก็อยู่บ้านเนาะก็มีแต่กินหน่อบ่บ่กินหน่อก็บ่ฮู้ว่าสิกินหยังเนาะอาหารหลักๆของเรา ช่วงนี้ก็มีหน่อหลายแดดจังซี้นะ ก็มีแต่กินหน่อเช้าก็กินหน่อแลงก็กินหน่อสวยกินหน่อพี่น้องเดี๋ยวน้องหุ่มก็สิเอาหม้อตั้งเลยเนาะ อืม โอ้หลายขนาด คลิปต่อจากอ่าน้องหุ่มพาบ่าวเอเพิ่นไปเอาหน่อเนาะไปบุกป่าพี่น้องเนาะเอ้พี่น้องน้องหุ่มก็สิพา แบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ บางคนอาจจะ สังเกตเห็นยอดมันนี่เนาะบางคนอาจจะงงว่าเป็นหยังคือว่าจงยอดมันเนาะพี่น้องเนาะสาเหตุคืออ่าเวลาเฮาแกงเฮาจงยอดมันจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเวลากินมันก็สิจับจะนี่กินเลยพี่น้องเนาะโอ้แซ่บหลายเด้โดยเฉพาะหน่อไร่ได้เนาะพี่น้องเนาะที่ว่าจงยอดแบบนี้เนาะส่วนหน่อบง อ่าหน่อไม้สร้างจังซั่นเฮาก็สิบ่บ่บ่ได้จงเด้พี่น้องก็จะจงโดยเฉพาะหน่อไร่ได้เนาะพี่น้องก็สิผ่าใหญ่ๆแบบนี้เด้พี่น้องตอนน้องหุ่มไปฝั่งไทยหั่นเห็นอ่ะพี่น้องเพิ่นซอยน้อยๆเด้แต่ว่าอันนั้นเพิ่นแกงใส่ใบยานางหั่นพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านน้องหุ่มบ่มีเนาะอันตอนนั้นพี่น้องเพิ่นก็ว่าให้น้องหุ่มเอาไปปลูก เด้แกงกินก็สิแซ่บเพิ่นว่าแกงใส่หน่อไร่เนาะอันน้องหุ่มก็บ่ได้เอากลับเนาะ <laughs> นี่ก็จะเป็นอ่าวิธีแกงหน่ออยู่บ้านน้องหุ่มพี่น้องก็จะพาง่ายๆแบบนี้จงยอดมันแบบนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะเอาฝาปิดก่อน เพื่อว่าจะให้มันฟดไวเนาะให้สุกไวตอนนี้คืออยากกินข้าวแล้วอดใจบ่ไหวเนาะตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งโมงเนาะ โอ้ บ่าวเอเพิ่นก็น่าอยากให้กินข้าวแห้งเนาะ <laughs> ขนาดน้องหุ่มก็ยังอยากกินเด้ อีกอย่างน้องก็หาก็เอามาตั้งได้เนาะ ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนฮ้อนอยู่บ้านน้องหุ่มนะสองวันสามวันนี้ทั่วฮ้อนหลายที่สุดแต่ว่าตอนกลางคืนก็ ฝนตกเนาะแต่ว่ามายามเว้นจังซี่นะตอนสวยตอนแลงก็จะมีอากาศแบบร้อนหลายตอนน้องหุ่มไปฝั่งไทยหันน้องหุ่มว่าไป ไปฝั่งไทยเขาคือว่าฝนเอ่ออันคือว่าฮ้อนแท้ฮ้อนว่าบัดกลับมาฮอดบ้านตัวเองเอาก็ฮ้อนคือกัน
ใส่อย่างแน่หัวชิงไข่หวะ
บ่แม่น
แกงใส่อย่าง
ใส่หอมแป้งแล้วก็ ใส่ <laughs> ใบขิงหั่นก็ใส่กัน
เออใบขิง เออ
เกลือเป็นหัวมะเขือ
อันนี้ต้มให้มัน ได้เอาถิ่มปะ
มันอันนี้ก็สิแกงเลย
ต้มต้มต้มน้ำขมออกซะก่อน
แกงแล้วก็จีอันแปลว่าปรุงอยู่นี่เลยนะ
เอาน้ำ ปรุงอยู่นี่เลยแมันบ่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย ก็จิบ่ได้ต้มเด้
ส่วนปรุงจัง ไอายสีมาเบิง
โอเค
โอเคป่ะตอนนี้เดี๋ยวไอายเอานอไปฝากแม่น้องดาวซะก่อน
โอเค
เออ
มาใส่แล้วก็จะตำใส่แกงแกงหน่อเนาะ
ครับได้ยินบ่เนาะเสียงพี่น้องเลย
จะคน
เสียงฝนแห้ง
คนตกมาก
อืม
มาจนแล้ว
หอมหอมเอาใส่เลยอันนั้นใส่ยังไง
เป็นม่วง
แดงว่าอืม ได้ ครับบอก
แมงคน
ว่าเป็นยัง เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันนี่ล่ะ
ขึ้นมันไม่หรอก
โอ้เอาเดี๋ยวพึ่งนะ น้ำมันจะมาเอาเก็บก่อนแล้ว เนี่ยไม่ เอาได้แล้ว พอแล้ววะพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะโอ้ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง มาเบิ่งเลยนะครับอันนี้เอาไปไหน
ไปโทษ
ไปตรงนี้เห็นป่ะ หอมไหมเอ้าวางโทรศัพท์กัน หอมไม่ดีต่ำแก้วก็อีกแป๊กป่ะ ไหนเองเนี่ยส้มตำมันบ่ นะพุ่ม เลยพี่น้อง ครับ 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 นี่แหละคือวิถีชีวิตเนาะเอาแบบบ้านๆเข้ามีน้องเขาได้เบิ่งกันเลยนะครับ เอา ขึ้นได้แล้วอ่ะ
คนโทรศัพท์
ฝนตกน้ำไหลแห้งพี่น้อง
แซ่บแต่ว่า ยังไม่ค่อยโอเคบันได
ทานยัง
ขัดเกลือ
เออเอาเกลือใส่หน่อยนึงโอเคเลยเอาใส่ซ้อนแล้วนะ นั่นละ น้ำเข้าไปไม่ให้นัว อือ เอาไอ้เอ๋บอซิมเนาะเสียซิมบ่ ซิมเลยซิมเลย
แซ่บแล้ว
โอเค มาเดี๋ยวให้ ผมก็ว่าสุตามแก้วว่ะเนี่ย
ตอนนี้แกงนอกของเราก็สุกแล้วเนาะเดี๋ยวก็จีบอกให้ไอเอเพิ่นลองกินเบิ่ง
ครับ
ว่าจะถึกปากบ่เนาะ
โอเคได้เลย
ลองกินเบิ่งแซ่บบ่ สำหรับแกงนออ่า
ก่อนอื่น จำแก้วคุณครูบอกกัน
อยู่บ้านน้องหุ่มเนาะ
ไว้ถ้ากินกับ
กับอ่า
เนี่ย
แกงนออยู่บ้านบ่าวเอก
เป็นอะไรเห็นบ่
มันแตกต่างกันจังได๋ ลองเบิ่ง แซ่บบ่
อืม
สิ่งขาดบ่ได้พี่น้องตำแจ่ว
อืม
ลำ
น้ำไม่เหลือ
แซ่บอีหลีเพิ่นว่า
อืม เออมันแซ่บ เออแซ่บ
บ่าวเอกินได้เนาะบ่าวเอว่าแซ่บเนาะผมก็ดีใจแล้วเนาะ
นี่มาที่
อืม
มาพี่น้องมากินข้าวสมาธินำกันเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตกิน
กินแกงหน่อ
สไตล์ บ่ อ่ะ นะ <coughs> นางเอกเข้ามาแล้ว
ค่อยกินพูดไปบ่ต้องฟ้าว
คุยได้ได้เจียวน่ะแซ่บ
ได้ มันประเภท
สมกับห้องหาเมืองแล้วน้องหุ่นเนาะ มือทำมากินแกงแซ่บ ร่ำ
น้ำพวกนี้เนาะตอนไปเอานอคนบดตกเนาะ
อืม
ทำมาให้บ้านเออคนตก
แต่เราของกินทำมันนี้ก่อน
อืม
โอ้เป็นเกลี้ยงเลย
กำลังซีน้องหุ่มกินข้าว
เราแซ่บไปขึ้นไปถึงเลย
อ่ะอิ่มแล้วเนาะก็จะมา
แซ่บอยู่ครับที่มือ
จีสลีกินพี่น้องให้บ่าวเอเพิ่นกินนำเนาะ
น้องพุ่มแล้วก็อันนี้เรียกที่มือเบาครับ แล้วก็ในระดับแบบอีบนมีกินบ่มีปลานะครับกินแบบบ้านๆนี้ครับ เวลาเพื่อนมาก็แบบนี้ครับ ตามีมือมาใกล้ๆถึงค่ากินอยู่ดอก
โอ้ฝนตกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะไปอยู่ไห้เนาะจีสลีกินโอ้แซ่บหลาย
แต่ไก่เบิดแล้ว ไก่ตายหมดแล้ว เรื่อง ทำอีกกับต้มให้เรากินด้วยครับครับผมครับเป็นยังไงนะครับ
เหลือหล่นแล้ว
มาแบบเป็นกันเองก็เป็นเอาประหยัดนะครับ
ฝากช่องนี้ก็แล้วกันสุด
กะจิได้กลับเฮือนแล้วพี่น้องฝนตกพี่น้องเนาะ ฝนตกเฮาก็เสาพี่น้องเลยพี่น้องเฮา อาจจะเห็นน้องหุ่มจับย่างเนาะอันนี้ก็จะเป็นเห็ดเนาะ เห็ดอ่า เอามาตอนไปเอาหน่ออะไรพี่น้องเนาะไปเอาหน่อแล้วก็ มาจวบเห็ดพี่น้องน้องหุ่มก็เลย อันเพิ่นก็เลย แบ่งให้น้องหุ่มในอันครึ่งนึงเนาะ น้องหุ่มก็จิกลับมา อ่าแกงใส่หน่อมื้อแลงพี่น้อง แกงใส่หนอทาแม่ทาน้องเนาะน้องไปโรงเรียนแม่มาตาไห ก็จิแกง เฮ็ดนี่ใส่หนอแหละพี่น้องเนาะโอ้แซ่บหลายพี่น้อง เฮ็ดอันนี้นะกว่าจิ หาได้บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้อง รสชาติก็จะหวานๆเนาะพี่น้องเนาะ น้องหุ่มก็จะได้กลับเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปที่ น้องหุ่มก็ได้ไปแต่งกินเนาะอยู่บ้านเบาเหนือไป อ่าแกงนอพาเบาเอเพิ่นกินข้าวเนาะวันนี้ก็จิได้กลับเฮือนแล้วพี่น้อง ก็จะไม่เพียงส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้อง